ตัดต่อคลิปวิดีโอได้ง่ายมากนะ ไม่รู้ว่าจะใช้แอปไหนในการตัดต่อคลิปนะคะ แอป KineMaster นะคะ ฟรีค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเหมียวก็จะมาแชร์วิธีการตัดต่อคลิปจากแอป KineMaster นะคะ เป็นแอปที่ดาวน์โหลดได้ฟรีนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายฟังก์ชันครบนะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ทุกคนไปกันเลยค่ะ จะมาเจอหน้าตาแบบนี้ของแอป KineMaster นะคะ ให้ทุกคนมาที่ปุ่มเครื่องหมายบวกตรงกลมๆตรงกลางนี้นะคะ แล้วก็เลือกอัตราส่วนในการที่จะแสดงภาพนะคะ เราควรเลือกเป็น 16:9 นะคะทุกคน เลือกเป็น 16:9 เสร็จนะคะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะไปดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอมานะคะ โดยคลิกที่ Media ค่ะ แล้วก็หาไฟล์วิดีโอเรามาไฟล์หนึ่งนะคะ เพื่อจะเอามาตัดต่อนะคะ สมมติว่าเหมียวเลือกตัวนี้นะคะ ก็คลิกถูกค่ะ สมมติว่าเราอยากจะได้เพิ่มไฟล์วิดีโอขึ้นมาอีกไฟล์หนึ่งนะคะ เราก็มาคลิกที่ Media ได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็เลือกมาไฟล์หนึ่งนะคะค่ะ เราก็จะได้มาอีกไฟล์หนึ่งนะคะ ในการวิดีโอ 2 ตัวเชื่อมต่อกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองตัดคลิปวิดีโอดูนะคะเดี๋ยวเรามาเลือก ที่จะตัดไฟล์วิดีโอนะคะสมมติว่าเราจะต้องการตรงนี้นะคะ ในการตัดนะคะ เราก็จิ้มให้มันเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็จะเห็นรูปกรรไกรนะคะ ตัดสแลชแยกนะคะ เราก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ ตัวอันแรกนะคะ ตัดไปทางซ้ายของหัวอ่านนะคะ ก็สมมุติว่าเราไม่อยากได้ตรงนี้นะคะ จิ้มครั้งหนึ่งนะคะ ให้มันเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วเราก็ จิ้มไปตัดไปทางด้านซ้ายเนี่ยค่ะ มันก็จะหายไปนะคะ สมมุติว่าอ้าวเราตัดผิดนะคะ เราก็สามารถ undo ได้นะคะ อยู่ซ้ายมือนะคะต่อมาสมมุติว่าอีกตัวหนึ่งนะคะ เลื่อนเลื่อนมาแล้ว เราอยากตัดตรงนี้ออกนะคะ เราก็คลิก เราเลื่อนเสามาให้ตรงที่ไฟล์ที่เราอยากตัดออกนะคะ เราก็จิ้มให้มันเป็นสีเหลือง แล้วก็มาที่กรรไกรเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตัดไปทาง ขวาของหัวอ่านนี่นะคะ มันก็จะตัดให้เรา ซึ่งมันจะไม่เกี่ยวกับไฟล์อีกไฟล์หนึ่งนะคะ ที่เราเลือกมานะคะ เขาจะตัดเฉพาะไฟล์ของเขานะคะ ต่อมาตัวที่ 3 นะคะ จิ้มค่ะ ให้มันเป็นสีเหลืองนะคะ หากใครอยากตัดต่อคลิปนะคะ แล้วก็มาที่กรรไกรนะคะ ตัวที่ 3 ก็จะเป็นแยกที่หัวอ่านนะคะ สมมติว่าเราไฟล์วิดีโอไฟล์หนึ่งเนี่ย เราอยากจะแยกให้มันเป็น 2 ไฟล์นะคะ ตรงนี้นะคะให้สิ้นสุดแค่ ไฟล์แรกนะคะ เราก็แยกที่หัวอ่านค่ะ นี่ค่ะ ติ๊กถูกนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะแยกให้คนละไฟล์นะคะ ก็จะไม่เกี่ยวกันแล้ว คนไฟล์นี้ก็อีกไฟล์หนึ่ง อันนี้ก็จะอีกไฟล์หนึ่ง ถ้าหากว่าเราจะตัดไฟล์นี้ออกนะคะ ตรงส่วนหัวนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะไม่เกี่ยวกับไฟล์นี้แล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็อีกตัวสุดท้ายนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ สมมุติว่าเราอยากจะเล่นเล่นวิดีโอไปสักพัก เราอยากจะให้ ไฟล์ในวิดีโอเราอะค่ะ หยุดเป็นภาพนิ่งนะคะ เราก็อย่างนี้ค่ะ เลื่อนมาตรงสมมติตรงนี้นะคะ อยากให้เป็นภาพนิ่งนะคะ เราก็จิ้มค่ะ แล้วก็เลือกตัวที่กรรไกรนะคะ แยกและแทรกเฟรมภาพนิ่งนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะเล่นเนี่ย
แวะตลาดนะคะว่าจะแวะไป
เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นภาพนิ่งให้เราสักพักหนึ่งแล้วเขาก็จะกลับมา
ซื้อ
เป็นไฟล์วิดีโอให้เราเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์เบื้องต้นในการตัดต่อคลิปวิดีโอจากแอป KineMaster ง่ายๆนะคะ ทุกคนลองไปดาวน์โหลดมานะคะ ดาวน์โหลดได้ฟรีนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับมือใหม่ในการตัดคลิปวิดีโอนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเหมียวก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ใครมีคอมเมนต์ยังไงก็ใส่ลงมาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ